เมื่อกี้ขู่ใครขู่น้ำตาลเหรอ ฮะโอ้โห เอาเรื่องน้ำตาลว่างั้น เหรอ ฮะ สามสี ไปละสามสีไม่สน เอาเรื่องใครเมื่อกี้เอาเรื่องใคร ฮะเห็นแวบเดียวเนี่ยขู่ปุ๊บเขาวิ่งหนีปั๊บเลยน้ำตาลชะเง้อชะเง้อ โอ้ย นักเลงเอ้ย นักเลงขาเจ็บ นักเลงขาเจ็บ ครับ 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 นักเลงขาเจ็บ ครับ อยากออกเที่ยวเหรอลูก อยากออกเที่ยวนักเลงอยากออกเที่ยวดมมือแม่ไปก่อนนะ ดมมือแม่ก่อนนะลูกนะ อยากออกเที่ยวเหรอลูก เดี๋ยวค่อยเที่ยวนะ รู้ไหม เดี๋ยวทำหมันก่อนแล้วก็ออกเที่ยวกับน้องๆนะลูกนะ นักเลงเขาหนาวเขานอนกองผ้าตรงนี้ ครับ เมื่อคืนหนาวไหม โอ้ยนอนดีกว่าแม่ โอ้ยน่าเอ็นดูจริงเลยลูก โอ้ยน่าสงสารจังเลยลูก ดูสิเนี่ยทำตัวน่าสงสาร เห็นแล้วใจละลายเลยแม่สงสารลูกจัง โอ้ยอยากได้ความรักความอบอุ่นนะลูกโอ้อยากได้อยากได้แม่อยากได้ น่าสงสารจังเลยลูก แม่แค่ติดตาให้อึบอึบ อึบ จับมือหน่อยนะลูกจับมือกันนะ จับมือกันนะ แม่รักข้าวสุกนะครับนอนนะลูกนะ แม่รักข้าวสุกนะลูกโอ้แม่รักหนูนะลูกนะ แม่รักข้าวสุก รักหนูนะครับ อุ้ย คุยทั้งวันพูดทั้งวัน ตัวเริ่มกลมแล้วนะ ขาก็ใหญ่มือก็อ้วนแล้วนะ เอาดมมือแม่อุ้ยกัดมือแม่เบาๆดมมือแม่อุ้ยกัดมือแม่เบาๆดมมือแม่ อุ้ยกัดมือแม่เบาๆดมมือแม่อุ้ยกัดมือแม่เบาๆแม่ก็เสียวนะคะแม่กลัวเหมือนกันนะ แม่ก็กลัวเหมือนกันนะมีสะดุ้งเหมือนกันนะเมื่อกี้แม่มีสะดุ้งเหมือนกันเมื่อกี้ กัดมือแม่เบาๆมองดูพี่โชคพี่โชคอยู่หลังบ้าน อ๋อ น่ะมีเล่นมีเล่นมีหยอกมีหยอก ในมีเล่นมีหยอกอะลูก มีเล่นมีหยอกเหรอครับลูก ตรงนี้เป็นบุ๋มบุ๋มเหมือนปังปอนเลยนะลูกนะ เป็นบุ๋มบุ๋มเหมือนปังปอนเลยหลับตา เดี๋ยวแม่พยายามมาทาจมูกให้อีกนะ ดำๆจะได้หลุดออกไปนะลูกนะ อยากให้แม่มาลูบหัวอยากให้แม่มาเล่นด้วยอยากอยู่ใกล้ๆแม่ เหมือนปังปอนเลยลูก นะข้าวสุกนะ นักเลงขาเจ็บ นักเลงขาเจ็บใช่ไหม นักเลงก็อ้อนเป็นเหมือนกันใช่ไหม ฮะ มองตาข้างเดียวเนี่ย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 มองตาปิ้มข้างเดียวเนี่ย มองตาปิ้มข้างเดียว แม่จับมือหนูหน่อยแม่จับมือหนูจับมือกันจับมือกัน จับมือกันนะ เรารักกันนะ ไหนไหนจับมือจับมือน่ะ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  นักเลงเขาก็อ้อนเป็นเหมือนกัน นักเลงขาเจ็บก็อ้อนเป็นเหมือนกัน ขอบคุณนะครับที่รักข้าวสุกครับผม ที่ FC ทุกท่านรักข้าวสุกเอ็นดูข้าวสุกครับ ขอบคุณมากๆครับ ข้าวสุกก็รัก FC ทุกท่านครับผม เดี๋ยวข้าวสุกจะพยายามทำตัวเป็นเด็กดีนะครับ จะไม่เกเรน้องๆครับแน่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 มีการเดินตามมาข้างหนึ่งแน่ <laughs> ขอบคุณครับ สวัสดีครับก่อนไหนไหนหันมาทางนี้สิ ไหนหันมาหันมาสวัสดีครับก่อนไหนหันมาหันมาหันมาสวัสดีครับก่อน หันมาแม่ไม่ได้เกา หันมา โอ้ยขอบคุณครับ สวัสดีครับ พ่อโตโชกุนเรียกแล้ว